ท่านใดรับผิดชอบ ED 1008 นะครับ ตามรายชื่อ ตรงนี้ครับ อาจารย์จัดอาจารย์พระครูประหลัดจักรพลเอ้าผอ.ไปใส่แล้ว ครับ ED 1008 อยู่ตรงนี้ครับนิมนต์พระอาจารย์ เพิ่งเจอท่านเป็นครั้งแรกนิมนต์ครับ แล้วก็ตั้งกลุ่มเลยครับตั้งกลุ่มเลยครับ ท่านอาจารย์ หัวหน้าภาคทั้งสองภาคท่านก็จะช่วยดูครับ รู้สึกท่านอาจารย์หัวหน้าภาคพิเชษฐ์เอง ท่านจะ คุมต้องช่วยครับอาจารย์ ฮะ โอ้ใช่ใช่ใช่ข่าวดีครับครั้งหน้าเดี๋ยวหาคม กลุ่มที่อาจารย์ได้วิจัยที่ 80% แล้วเพื่อไปเขียนบทความวิชาการบทความวิจัย นะครับบทความวิจัยเป็นภาษาอังกฤษโดย จากวิจัยญาณสังวรครับ 1-2 สิงหาคมครับอาจารย์ท่านใดมี paper แล้วประมาณ 10-80% อาจารย์เอาไปปั่นเจ้าคุณพุทธมี paper แล้ว 80% ครับ วิจัยญาณสังวรนิมนต์ลงชื่อไปล้านนาครับ 1-2 สิงหาครับ โอ้คนแรกครับเจ้าคุณพุทธครับสาธุครับจองเป็นท่านแรกครับบอกว่าจะไปล้านนาอย่างเดียว ตอนนี้กำลังสำรวจเดี๋ยวมีหนังสือไปถึงรองอธิการบดีแต่ละรูป